ทำอย่างไรเราถึงจะวิ่งให้เร็วขึ้น วันนี้ติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner Channel ครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่ามนุษย์สามารถวิ่งได้เร็วแค่ไหน ความสามารถทางกายภาพของ Usain Bolt ที่วิ่งในระยะ 100 เมตรที่ 9.58 วินาที ถือว่าเป็นเวลาที่น่าทึ่งมากๆเลย หันกลับมาดูที่เราครับ แม้ว่าความสำเร็จนั้นยังห่างไกลจาก Usain Bolt มากมายหรือไม่ว่าจะเป็นอิลิทคิปโชเก้ก็ตาม ใช่ไหมครับ คนทั่วไปล่ะ เคยสงสัยไหมว่า แล้วคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้มีเวลาที่จะฝึกซ้อมแบบมืออาชีพแบบพวกเขาเหล่านั้นนะครับผมหรือไม่ได้มีพรสวรรค์หรือพันธุกรรมที่เกิดมาที่มีกล้ามเนื้อสำหรับวิ่งเร็วมาตั้งแต่โดยกำเนิด เขาทำอย่างไรกัน แล้วมนุษย์โดยเฉลี่ยวิ่งได้เร็วแค่ไหนกันนะครับ ความเร็วในการวิ่งโดยเฉลี่ยของมนุษย์อาจทำให้ทุกคนประหลาดใจก็เป็นได้นะครับผมจากการศึกษาของเว็บไซต์ Run Repeat ครับจากผลของการแข่งขันมากกว่า 34 ล้านครั้งเวลาในการวิ่งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 5 กิโลเมตร ทุกคนจะวิ่งได้เวลาโดยเฉลี่ยนะครับ 35 นาทีเนี่ย10 กิโลครับ 1 ชั่วโมง 2 นาทีฮาล์ฟมาราธอนคือ 21 กิโลครับ 2 ชั่วโมง 14 นาที และฟูลมาราธอน 42.195 กิโลครับ 4 ชั่วโมง 26 นาที เร็วจัง แล้วอะไรบ้างที่ส่งผลกับการวิ่งของคุณนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับ ที่มีผลต่อความเร็วในการวิ่ง และความเร็วในการวิ่งของคุณเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงไปได้ในแต่ละวันเลย หลาย ๆ ปัจจัยมันก็ได้แก่ความพยายามในตัวของคุณเอง รองเท้าของคุณ น้ำหนักตัว เสื้อผ้าที่สวมใส่ ความเปียกชื้นของเสื้อผ้า เช่นเหงื่อจะเปียกชุ่มไปที่เสื้อผ้า หรือว่าภูมิประเทศที่คุณกำลังวิ่งอยู่ สภาพอากาศ การพักผ่อนนอนหลับ หรือว่าประเภทของการฝึกซ้อม ปริมาณความเข้มข้นในการซ้อม หรือว่าคุณมีประสบการณ์ในการวิ่งมากแค่ไหน พันธุกรรมหรือปัจจัยทางกายภาพกล้ามเนื้อขาก็มีส่วนไปทั้งหมดครับ แม้แต่อารมณ์และเพลงที่คุณเลือกที่จะฟังก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการวิ่งของคุณในแต่ละวันเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูเทคนิคที่จะทำให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นกันดีกว่านะครับ ความสามารถของคุณในฐานะ นักวิ่งส่วนหนึ่งถูกกำหนดโดยพันธุกรรมหรือว่าพรสวรรค์นั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่ได้มีพรสวรรค์หรือพันธุกรรมมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับทุกคนก็สามารถเป็นนักวิ่งที่เร็วขึ้นได้โดยการฝึกซ้อมที่เหมาะสม และก็ใช้อุปกรณ์การวิ่งที่เหมาะสมด้วยนะครับ การที่เราจะเป็นนักวิ่งที่วิ่งเร็วขึ้นได้ มันต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทอย่างมากๆครับ คุณจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งและความทนทานควบคู่ไปกับความเร็วนะครับ การฝึกที่จะช่วยให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ได้แก่ข้อแรกเลยคือการวิ่ง tempo run ครับ การวิ่งประเภทนี้จะช่วยให้คุณพัฒนาในการวิ่งแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ เริ่มต้นด้วยจังหวะง่ายๆ ด้วยการวิ่ง warm up เป็นเวลา 5-10 นาทีนะครับผม จากนั้นก็วิ่งแล้วแต่คุณถนัดเลยตั้งแต่ 7 กิโลเมตรถึง 10 กิโลเมตร ด้วยความหนักประมาณ 80% ของร่างกายนะครับ จากนั้นให้ cool down อีก 5-10 นาทีนะครับ อันที่ 2 คือการวิ่งแบบ fartlek ครับ คือการวิ่งแบบมีแบบแผนในช่วงเวลาในการวิ่ง เช่น จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น เราจะวิ่งด้วยความเร็ว pace นี้นะ เท่านี้นะ แล้วก็อาจจะจ๊อกกิ้งหรือเบาลง แล้วกำหนดใหม่ไปเรื่อยๆครับ ต่อมาคือการซ้อมความชันครับ การวิ่งขึ้นหรือลง การวิ่งประเภทนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับขาและปอดของคุณเองนะครับผมเพื่อให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับผมต่อมาคือการวิ่ง trail ครับ การวิ่งในสภาพพื้นผิวที่ไม่ใช่ถนน มันทำให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นบนถนนแน่นอนครับ อันนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือการวิ่ง long run นะครับผมก็คือการวิ่งระยะไกล การวิ่งระยะไกลสัก 2-3 ครั้งเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อความอดทน ความทนทานของร่างกายคุณนะครับผมซึ่งจะทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นในระยะทางสั้นๆ แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่หัดวิ่งทุกท่านนะครับที่อยากวิ่งให้เร็วขึ้น ขอบคุณข้อมูลจาก เครดิตจาก Very Well Fit นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ I am a Runner ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ